สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอแนวทางในการทำข้อสอบภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ดิฉันนางสาวพิมมาดาสมสะอาด รับหน้าที่นำเสนอในส่วนของ part conversation ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำถามที่ สอง ใน conversation เดิมนะคะ ว่าเบนเนี่ยถามอะไร จึงทำให้แบงค์เนี่ยตอบมาว่า Well, it teach you about accepting who you are and accepting others for what they are too, so the relationship is smooth. มันแปลว่ามันเนี่ยช่วยคุณในการยอมรับว่าคุณเป็นใคร และยอมรับพวกเขาหรือคนอื่นเนี่ยว่าพวกเขาเป็นใครเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันราบรื่นค่ะ มาดูใน choice เลยนะคะ ก็คือ choice ข้อหนึ่งค่ะ Is that the way to go? ใช่ นั่นใช่ทางที่จะไป หรือไม่ choice ที่สองนะคะ How long does it take นะคะ มันใช้เวลานานเท่าไหร่ choice ที่สามนะคะ Have you been in for long? คุณอยู่นี่มานานแค่ไหนแล้ว และ choice ข้อสี่ค่ะ What does it help you with? มันช่วยคุณ มันช่วยอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งก็น่าจะตอบข้อ สี่ ค่ะ เพราะว่าที่แบงค์ตอบมาเนี่ย มันเป็นเหมือนประโยชน์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เลยตอบ choice ข้อ สี่ ที่ว่า What does it help you with? มันช่วยคุณอย่างไร มันช่วยคุณ เออ จึงตอบ choice ข้อ สี่ ค่ะ What does it help you with? หนังสือเล่มนี้เนี่ย มันช่วยคุณ มันช่วยคุณ เลยตอบ choice ข้อ สี่ ค่ะ What does it help you with? มันช่วยอะไรกับคุณค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำถามที่ สอง ใน conversation เดิมนะคะ ว่าเบนเนี่ยถามอะไร จึงทำให้แบงค์เนี่ยตอบมาว่า Well, it teach you about accepting who you are and accepting others for what they are too, so the relationship is smooth. มันแปลว่ามันเนี่ยช่วยคุณในการยอมรับว่าคุณเป็นใคร และยอมรับพวกเขาหรือคนอื่นเนี่ยว่าพวกเขาเป็นใครเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันราบรื่นค่ะ มาดูใน choice เลยนะคะ ก็คือ choice ข้อหนึ่งค่ะ Is that the way to go? ใช่ นั่นใช่ทางที่จะไป หรือไม่ choice ที่สองนะคะ How long does it take นะคะ มันใช้เวลานานเท่าไหร่ choice ที่สามนะคะ Have you been in for long? คุณอยู่นี่มานานแค่ไหนแล้ว และ choice ข้อสี่ค่ะ What does it help you with? มันช่วยคุณ มันช่วยอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งก็น่าจะตอบข้อ สี่ ค่ะ เพราะว่าที่แบงค์ตอบมาเนี่ย มันเป็นเหมือนประโยชน์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เลยตอบ choice ข้อ สี่ ที่ว่า What does it help you with? มันช่วยคุณอย่างไร มันช่วยคุณ เออ จึงตอบ choice ข้อ สี่ ค่ะ What does it help you with? หนังสือเล่มนี้เนี่ย มันช่วยคุณ มันช่วยคุณ เลยตอบ choice ข้อ สี่ ค่ะ What does it help you with? มันช่วยอะไรกับคุณค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำถามที่ สอง ใน conversation เดิมนะคะ ว่าเบนเนี่ยถามอะไร จึงทำให้แบงค์เนี่ยตอบมาว่า Well, it teach you about accepting who you are and accepting others for what they are too, so the relationship is smooth. มันแปลว่ามันเนี่ยช่วยคุณในการยอมรับว่าคุณเป็นใคร และยอมรับพวกเขาหรือคนอื่นเนี่ยว่าพวกเขาเป็นใครเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันราบรื่นค่ะ มาดูใน choice เลยนะคะ ก็คือ choice ข้อหนึ่งค่ะ Is that the way to go? ใช่ นั่นใช่ทางที่จะไป หรือไม่ choice ที่สองนะคะ How long does it take นะคะ มันใช้เวลานานเท่าไหร่ choice ที่สามนะคะ Have you been in for long? คุณอยู่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ต่อมานะคะจะเป็นคำถามที่ สอง ใน conversation เดิมนะคะ ว่าเบนเนี่ยถามอะไร จึงทำให้แบงค์เนี่ยตอบมาว่า Well, it teach you about accepting who you are and accepting others for what they are too, so the relationship is smooth. มันแปลว่ามันเนี่ยช่วยคุณในการยอมรับว่าคุณเป็นใคร และยอมรับพวกเขาหรือคนอื่นเนี่ยว่าพวกเขาเป็นใครเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันราบรื่นค่ะ มาดูใน choice เลยนะคะ ก็คือ choice ข้อหนึ่งค่ะ Is that the way to go? ใช่ นั่นใช่ทางที่จะไป หรือไม่ choice ที่สองนะคะ How long does it take นะคะ มันใช้เวลานานเท่าไหร่ choice ที่สามนะคะ Have you been in for long? คุณอยู่นี่มานานแค่ไหนแล้ว และ choice ข้อสี่ค่ะ What does it help you with? มันช่วยคุณ มันช่วยอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งก็น่าจะตอบข้อ สี่ ค่ะ เพราะว่าที่แบงค์ตอบมาเนี่ย มันเป็นเหมือนประโยชน์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เลยตอบ choice ข้อ สี่ ค่ะ What does it help you with? มันช่วยอะไรกับคุณค่ะ มาดูกันต่อใน conversation ที่ สอง นะคะ มีทั้งหมด สี่ คำถามค่ะ มาจาก alevel ปี หกสิบหก นะคะ สถานการณ์ก็คือ meeting a friend มีโอ๊ตกับกายคุยกันนะคะ โอ๊ตถามมาว่า Good morning กาย How are you feeling this morning? และกายก็ตอบ แล้วโอ๊ตก็ถามต่ออีกว่า Why did you stay up late last night? แล้วกายก็ตอบค่ะ ต่อมาโอ๊ตก็ถามอีก It must have been good. What was it about? และกายก็ตอบค่ะ ต่อมาก็เป็นโอ๊ตถามอีกเหมือนกัน Oh, okay, it's not really what I'm interested in. I like comedy. และสุดท้ายก็เป็นกายตอบอีกเหมือนเดิมค่ะ มาดูในคำถามแรกนะคะ เมื่อโอ๊ตเนี่ยถามมาว่า How are you feeling this morning? กาย คุณรู้สึกยังไงตอนเช้านี้ พอกายตอบมานะคะ โอ๊ตก็เลยถามกลับไปว่า Why did you stay up late last night? ทำไมล่ะ เมื่อคืนเนี่ยคุณอยู่ดึกหรอ ซึ่งมันเหมือนแบบเป็นการย้อนแย้งใช่ไหมคะ เหมือนเราพูดอะไรลบๆมาเลยถามว่าทำไมล่ะ เรามาดู choice กันดีกว่าค่ะ choice แรกนะคะ Yes, I got up late ขอไปค่ะ choice แรกนะคะ Yes, I got up early. ใช่ ฉันตื่นเช้า choice ข้อสองนะคะ Okay, but I'm a little sleepy.
ก็โอเค แต่ว่าฉันรู้สึกง่วงนิดหน่อย choice ข้อ สาม นะคะ No, but I'll eat breakfast soon. ไม่แต่ฉันจะกินมื้อเช้าเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ choice ข้อ สี่ นะคะ Thanks, I always feel happy to see you. ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกมีความสุขจังเลยที่ได้เจอคุณ ซึ่ง choice ไหนที่ดูจะเป็นคำตอบที่ขัดแย้ง จนทำให้โอ๊ตเนี่ยถามว่า why ก็น่าจะเป็น choice ข้อ สาม ค่ะ No, but I will eat breakfast soon. มาต่อกันในส่วนของคำถามที่ สอง นะคะ หลังจากที่กายเนี่ยตอบว่าเออ no but I will eat breakfast soon ไม่แต่ฉันจะกินมื้อเช้าเร็วๆนี้ โอ๊ตก็เลยถามว่าทำไมล่ะ เมื่อคืนคุณอยู่ดึกหรอ กายก็เลยตอบตืดๆมาทำให้โอ๊ตเนี่ยตอบกลับว่า It must have been good. What was it about? มันน่าจะดีนะ มันเกี่ยวกับอะไรหรอ มาดู choice ดีกว่าค่ะ choice แรกนะคะ Not really, I did homework all night. ก็ไม่เชิง ฉันทำการบ้านทั้งคืนเลย choice ที่สองนะคะ No, sometimes I make dinner myself. ไม่ บางทีฉันก็ทำมื้อเย็นด้วยตัวเอง choice ที่สามนะคะ Yes, I can never stay awake after ten p m. ใช่ ฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ แบบสามารถตื่นอยู่ได้หลังจากที่ผ่านสี่ทุ่มไปนะคะ และ choice ที่สี่ค่ะ Yes, I watch a series on Netflix all night. ใช่ ฉันดูซีรีส์ใน Netflix ทั้งคืนเลย ซึ่งน่าจะตอบข้อ สี่ นะคะ เพราะว่าเขาถามเขาโอ๊ตเนี่ยได้ตอบกลับมาว่า It must have been good. What was it about? คือถามต่อว่า เออซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไง ต่อมาจะเป็นข้อ สาม นะคะ หลังจากที่โอ๊ตเนี่ยตอบว่า It must have been good. What was it about? กายเลยตอบมาตึ๊ดๆๆทำให้โอ๊ตเนี่ยตอบกลับมาว่า Okay, it's not really what I'm interested in. I like comedies. โอโอเค มันคงไม่ใช่สิ่งที่ฉันสนใจ ฉันชอบเอ่อเรื่องตลก มาดู choice กันดีกว่าค่ะ choice แรกนะคะ From about eleven p m to five in the morning. ตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงตีห้าในตอนเช้า choice ที่ สอง ค่ะ It was about the same time as three football games. มันเป็นเวลาเดียวกับการแข่งขันฟุตบอล สาม นัดค่ะ choice ที่ สาม นะคะ A sci-fi story of how robots will take over the world. เป็นเรื่องเกี่ยวกับไซไฟนะคะ ที่หุ่นยนต์เนี่ยจะมายึดครองโลกค่ะ และ choice ข้อ สี่ นะคะ It was a two-hour comedy show about funny animals. มันเป็นรายการตลก สอง ชั่วโมงนะคะ เกี่ยวกับสัตว์ตลกๆค่ะ ซึ่งก็น่าจะตอบข้อ สาม นะคะ เพราะว่ามันน่าจะต้องไม่ใช่comedy เพราะว่าเขาบอกว่า it's not really what I'm interested in ก็คือต้องตอบเป็น choice ข้อ สาม ว่า a sci-fi story of how robots will take over the world. มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ หลังจากที่โอ๊ตเนี่ยนะคะ ตอบมาว่า oh okay, it's not really what I'm interested in. I like comedies. ก็ประมาณว่า เออ มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันสนใจนะ ฉันชอบ comedy มากกว่า มาดู choice ดีกว่าค่ะ กายเนี่ยน่าจะตอบ choice อะไร choice แรกค่ะ Really? What was it about? จริงเหรอ มันเกี่ยวกับอะไร choice ข้อสองค่ะ Good, search for the title M I A I. ดีเลย ค้นชื่อ Am I A I C choice ที่ สาม นะคะ Me too, but I'm fascinated by technology. ฉันเหมือนกันแต่ฉันเนี่ยหลงใหลเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ และ choice ที่ สี่ ค่ะ No problem, we can watch it together this weekend. ไม่มีปัญหาพวกเราสามารถดูด้วยกันได้ในสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นข้อ สี่ ค่ะ
ใน reading part นะคะ ขออนุญาตสรุปสั้นๆของแต่ละย่อหน้าเลยนะคะ ในย่อหน้าที่หนึ่งนะคะ ได้สรุปไว้ว่างานวิจัยใหม่ที่คาดว่าเครื่องบินโดยสารอาจสามารถบินได้โดยไม่มีนักบินในอีก สิบ ปีข้างหน้าค่ะ แล้วในย่อหน้าที่สองนะคะ ยู เอส บี พบว่ามีการพัฒนาเทคโนโลยีที่จะทำให้การบังคับเครื่องบินจากระยะไกลเป็นไปได้จริงในเร็วๆนี้ค่ะ ใน paragraph ที่ สาม นะคะ ก็สรุปได้ว่าเครื่องบินไร้นักบินจะช่วยสายการบินประหยัดต้นทุนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านปอนด์และลดราคาตั๋วได้ สหรัฐลดเฉลี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยุโรปเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ใน paragraph ที่ สี่ นะคะ สรุปได้ว่าการลดค่าใช้จ่ายจากการจ้างนักบิน สองหมื่นสี่พัน ล้านปอนด์ต่อปี คือแหล่งประหยัดที่ใหญ่ที่สุดและคาดว่าจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย เพราะไม่มีความผิดพลาดจากมนุษย์นั่นเองค่ะ ใน paragraph ที่ ห้า นะคะ ได้สรุปไว้ว่า อย่างไรก็ดีกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของผู้โดยสาร แปดพัน คนปฏิเสธที่จะขึ้นเครื่องบินโดยไร้นักบินแม้ตั๋วจะถูกลงค่ะ ใน paragraph ที่ หก นะคะ ขอสรุปไว้ว่า กลุ่มคนอายุ สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปี และผู้ที่มีการศึกษาสูงมีแนวโน้ม ยอมรับการบินที่ไร้นักบินในในได้มากกว่าค่ะ ยู เอส ใน paragraph ที่ เจ็ด นะคะ ยู เอส บี เสนอให้เริ่มต้นด้วยการบินมีนักบินหนึ่งคนบนเครื่องและอีกหนึ่งคนควบคุมจากพื้นที่บนดินนะคะ โดยปัจจุบันเครื่องบินก็ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยหลายขั้นตอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ใน paragraph ที่ แปด นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินก็ยังเตือนว่าแม้เทคโนโลยีล้ำหน้านะคะ แต่คอมพิวเตอร์ก็ยังมีโอกาสขัดข้องได้ค่ะ มนุษย์ก็ยังจำเป็นในการควบคุมเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อันนี้คือสรุปของแต่ paragraph ค่ะ เราไปทำข้อสอบกันเลยค่ะ ค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ได้ถามว่า What would be the best headline for this article? แปลว่านะคะ ใจความสำคัญของบทความนี้คืออะไรนะคะ คำตอบก็คือข้อ สี่ นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่า remote control aircraft coming but not everyone approve นั่นก็คือหมายความว่า remote control ของเครื่องบินนะคะกำลังที่จะเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับนะคะ ซึ่งใน passage นะคะก็อธิบายไว้ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะจะกล่าวถึงการที่เครื่องบินถูกควบคุมโดยรีโมทนะคะ แต่ว่าย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ก็ยังกล่าวไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยนั่นเองค่ะ ในข้อที่ สอง นะคะ ได้ถามว่า What are paragraph three and four mainly about นะคะ ซึ่งคำตอบก็คือข้อ สี่ นั่นเองค่ะ benefit of pilotless plane ก็คือข้อดีของการที่ไม่มีคนขับนั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป paragraph สาม และ สี่ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ Pilotless plane could be a boon for airlines as it would save them twenty-seven billion pounds นะคะ ซึ่งนั่นก็แปลว่า การเครื่องบินที่ไร้คนขับนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อสายการบินนะคะ เนื่องจากว่าสามารถ save เงินได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดพัน ล้านปอนด์นั่นเองค่ะ ส่วนใน paragraph ที่ สี่ นะคะ The biggest saving will come from reducing the cost of employing pilots นะคะ ก็คือการประหยัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะมาจากการลดต้นทุนในการจ้างนักบินนั่นเองค่ะ
ข้อที่ สาม นะคะ How does Steve Landell feel about the pilotless flight นะคะ Steve Landell นะคะ รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเที่ยวบินที่ไร้นักบินค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ หนึ่ง นะคะ worry นะคะ คือรู้สึกกังวลค่ะ จาก paragraph ที่ แปด นะคะ Steve Landell เนี่ยเขากล่าวไว้ว่า we have concern that in the excitement of this futuristic idea นะคะ some may be forgetting the reality of pilotless air travel นะคะ ก็คือ สตีฟแลนเดลเนี่ยเขากล่าวไว้ว่าเรากังวลว่าท่ามกลางความตื่นเต้นของแนวคิดที่ทันสมัยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะลืมความเป็นจริงของการเดินทางทางอากาศแบบไร้นักบินนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกังวลของสตีฟแลนเดลค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ According to paragraph six, what do your survey result indicate นะคะ จาก paragraph ที่ หก นะคะ แสดงให้เห็นอะไรนะคะ ตอบข้อ สี่ นะคะ Younger people are more accepting of this innovation นะคะ คนรุ่นใหม่ยอมรับนวัตกรรมนี้มากขึ้นค่ะ paragraph ที่ หก นะคะ Respondent between eighteen and thirty-four and those who had a university degree were more willing to fly without a pilot นะคะผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง สามสิบสี่ ปีนะคะ และผู้ที่มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี มีความเต็มใจที่จะบินโดยที่ไม่ต้องมีนักบินมากขึ้นค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ Which of the following is not mentioned as an advantage of remote control aircraft นะคะ ข้อใดต่อไปนี้นะคะ ไม่ได้กล่าวถึงข้อดีของเครื่องบินควบคุมระยะไกลนะคะ ตอบข้อ สี่ นะคะ Accommodation for more passenger นะคะ ก็คือการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะ ซึ่งในเนื้อเรื่องนะคะ ไม่ได้กล่าวถึงการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารที่มีจำนวนมากขึ้นค่ะ
อยู่ที่ part grammar เอ่อ Error เนาะก็ข้อแรกนะคะคือคำว่าเออเออเป็นบทความที่ว่า climate change is affecting the habitats of several species which must neither adapt or migrate to area with more favorable condition นะคะ ก็คือส่วนใหญ่ที่เราทำอ่ะเราจะแบบว่าไม่ค่อยดูที่ความหมายมันเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนมันมีสามสูตรหลักในการดู error ก็คือหนึ่งเราดูที่ tense tense เสร็จ อันที่สองเราจะดูที่คำเชื่อม คำเชื่อมเสร็จ อันที่สามถ้ามันไม่ถึงจริงๆ เราก็ค่อยมาดูพวกเอ่อ meaning นะคะ ก็คือความหมาย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ tense ไม่ก็คำเชื่อม อันแรกเลยเนาะก็คือ climate change climate change นะคะ เรียกว่าภาวะโลกร้อนเหมือนกับคำว่า global warming ต่อไปก็คือ affect affect เนี่ยแปลว่าผลกระทบ ผลกระทบซึ่ง affect ตัว A กับตัว E มันเขาเรียกว่ามันคนละอันกัน ตัว E เนี่ยจะเป็น noun ที่เราจะบอกจะเป็น noun ส่วน affect เนี่ยจะเป็นตัว V นะ ต่อไป habit เนี่ยแปลว่าที่พักใช่ไหมภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมีผลกระทบเกี่ยวกับที่พักของหลาย ๆ สปีชีส์เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการอพยพที่อยู่อาศัยต่างๆ มากกว่าที่จะแบบต้องอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนั้น something ก็อย่างแรกเรามาดูกันที่เอ่อ affect นะ คือหลัง be อะหลัง is อะ is คือ verb to be ใช่ไหม หลัง be มันจะบวกกัน สาม อย่างด้วยกันก็คือ adjective ed แล้วก็ ing เนาะ ซึ่งไอตัวข้างหลังเนี่ยเราสังเกตได้ว่าคำว่า ting เนี่ยมันเป็นตัว ed ซึ่งแสดงว่าข้อนี้มันก็จะถูกนะคะ เพราะว่าหลัง be มันบวกได้ สาม อย่างก็คือ adjective ed แล้วก็ ing ต่อไปเป็นคำว่า which มันอยู่หลัง comma แสดงว่ามันขยายคำนามข้างหน้าเนาะ who which that ต่างๆ มันจะขยายคำนามด้านหน้าเนาะก็ขยายเอ่อมันขยายเออเหมือนที่เราเห็นว่าเนี่ยมันขยายคำนามด้านหน้า แต่คำนามที่จริงมันจะอยู่หน้า of นะ ขยายคำว่ามันไม่ได้ขยาย survival species แต่มันขยายคำว่า habitat ก็คือที่พักนะ คือหลัง of อะมันเป็น prepo ซึ่งมันเป็นส่วนขยายเราก็ตัดทิ้งได้เลย มันก็ขยายเข้าไป habitat ซึ่งมันเป็นที่พัก มันเป็นสิ่งของ มันก็เลยใช้ which ได้ แต่พอมันเป็น neither neither เนี่ย ปกติ neither จะใช้คู่กับ nor แต่ว่าในข้อนี้เราจะเห็นคำว่า or ทำให้เราต้องแก้คำว่า neither ออกกลายเป็น either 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 or either น่าจะเขียนประมาณประมาณนี้หรือเปล่า โอเค ข้อที่สองก็คือ the company does not strongly deny preparing to charging customer two dollar for pre-flight construction เนาะ ก็คือบริษัทเนี่ย strong strongly มันคือการแข่งขันใช่ไหม deny คือคำว่าปฏิเสธนะ deny กับ refuse ซึ่ง deny จะบวกด้วย verb ing ส่วน refuse เนี่ยจะบวกด้วยเอ่อ infinitive ถูกต้อง แล้วก็เหมือนบริษัทไม่ได้ เอ่อ เหมือนบริษัทเนี้ยมัน ไม่ได้ปฏิเสธว่าแบบจะเข้าร่วมการแข่งขันเกี่ยวเกี่ยวกับแบบว่าการชาร์จเงินกับคนกลุ่มลูกค้า อันนี้แปลว่าท่อประปา การสร้างท่อประปา เนาะ ก็คือ ก็ไม่เน้นความหมายมาก เรามาดูที่ tense หรือว่าเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างมัน อันแรกเลยคือ strategy นะคะ ก็คือเป็น adverb ใช่ไหมลงท้ายด้วย ly ส่วนใหญ่จะเป็น adverb ซึ่ง adverb deny คือ verb adverb ขยาย verb ได้ก็ถูกแล้ว ต่อไป preparing บอกแล้วว่า deny บวก verb ing preparing ก็ถูก แต่ว่าพอมาดูข้อนี้คำว่า to charge to มันคือ to ส่วนคือคำว่า to อ่ะ มันจะบวกด้วย verb infinitive หรือว่า verb ไม่ฝไม่ผันใช่ไหม ซึ่ง charging อ่ะ มันก็ต้องตัดออกกลายเป็น c h a r g e เนาะก็ให้มันเป็น verb ปกตินะ โอเค ต่อไปไปข้อ สาม One of the most amazing thing about electric car is there is that they have the motor as the only big moving part นะ ก็คือหนึ่งหนึ่งในข้อที่แบบ amazing ที่สุดเกี่ยวกับเอ่อรถอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็คือมัน มันมีมอเตอร์ที่แบบเราใช้เป็น part ที่เราใช้ในการขับ อย่างเดียวเลยแบบดี นั่นแหละ โอเค อันนี้ one of the ก็คือหนึ่งในหลาย ๆ อย่าง แสดงว่า one of the จะบวกด้วย verb เออเขาเรียกว่าอะไร plural มันจะบวก noun plural พูดผิด one of the จะบวกด้วย noun plural เพราะว่าหนึ่งในหลาย ๆ อย่าง แต่ที่เราเห็นคือคำว่า thing thing มันไม่เติม s แปลว่ามันมีอย่างเดียว เราก็ต้องแก้ไขตรง thing เป็น t h i n g s เติม s เข้าไปนะ เพราะว่า one of บวกด้วย noun plural แต่ว่าบวกด้วย is นะ ก็คือหนึ่งในหลายอย่าง ประธานหลักเราคือ one ก็คือหนึ่งมันจะตามด้วยเอ่อ verb ที่เป็นเอกพจน์ ต่อไปข้อ สี่ นะ ข้อสุดท้าย If you are stuck abroad or at the airport because a flight cancellation, airline must also provide you with other assistance ก็คือถ้าคุณติดอยู่ในพวก เออ abroad เนี่ย ใน airport เพราะว่า flight คุณอาจถูก cancel airline เนี่ยจะให้คำให้ข้อช่วยเหลือคุณในด้านอื่นๆได้ ก็คืออืม if you are stuck stuck ก็เป็น stuck abroad เราเป็น adjective ไปขยายใช่ไหม ซึ่งมันก็ถูกแล้ว หรือว่า are มันก็ตามด้วย be be บวก adjective ก็ถูก ต่อไป at คำนี้มันดูไม่แน่ใจเราก็ข้ามไปก่อน ส่วน because มันมีสองอันคือ because กับ because of ซึ่ง because เนี่ยจะตามด้วย เออเขาเรียกว่า clause หรือว่าประโยคก็คือ subject บวก verb ส่วน because of จะตามด้วยนาม ซึ่งด้านหลังที่เราเห็นนะหลังคอมมามันเรียกว่าคำนาม เพราะว่ามันไม่ได้มีรูปแบบของประธานแล้วก็กริยา เพราะว่าอันนี้คือ noun แล้วก็ส่วน flight เนี่ยเป็นส่วนขยาย ซึ่งมันตอบ because ไม่ได้ มันก็เลยต้อง
ครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็น part ของ writing นะครับ หัวข้อนะครับเขาบอกว่า select the best option to complete the paragraph below นะครับผมก็คือ เลือกข้อความที่ดีที่สุด แล้วเติมลงในย่อหน้าด้านล่างให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องนะครับผม What if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever want in one grueling nine-hour exam? Would you capture it or จุดๆ and start crying นะครับผม ซึ่งข้อความข้างต้นนะครับ จะแปลได้ว่า ถ้าคุณนะครับผมมีโอกาสเพียงครั้งเดียวนะครับ โอกาสที่สำคัญ และที่คุณเนี่ยจะคว้าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยต้องการ ผ่านการสอบประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับ คุณจะคว้ามันไว้ หรือจุดๆๆซึ่งอันนี้จะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สอดคล้องกับข้อความ paragraph ข้างบนมากที่สุดก็คือ choice ที่สี่นะครับผม ก็คือ curl up into a tiny ball นะครับผม ซึ่งเอ choice ที่สี่นะครับผมเป็นสำนวนที่แปลได้ว่านั่งกอดเข่าร้องไห้นะครับผม ซึ่งสอดคล้องกับ paragraph ข้างต้นนะครับผม ถ้าแปลรวมกันครับก็จะแปลได้ว่า ถ้าคุณมีโอกาสสอบเพียงครั้งเดียว โอกาสที่สำคัญ จะคว้าทุกสิ่งที่คุณต้องการ ผ่านการสอบประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับ คุณจะคว้ามันไว้ หรือ curl up into a tiny ball หรือนั่งกอดเข่าร้องไห้ ต่อไปนะครับผม That's the situation millions of จุดๆ face every June with the dread Gaokao, a two-day test said to be the hardest in the world ซึ่งข้อความข้างต้นนะครับ จะแปลได้ว่า นั่นเป็นสถานการณ์ที่จุดๆนะครับผมนับล้านที่ต้องเผชิญในทุกเดือนมิถุนายนนะครับผมกับการสอบ สองวันนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการสอบนะครับ ที่ยากที่สุดในโลกนะครับผม ซึ่งใน choice ข้อนี้จะเป็นเรื่องของ grammar นะครับ ซึ่ง choice ที่ถูกต้องที่สุดของข้อ สอง คือ choice ที่ สี่ นะครับผม Chinese High School Seniors นะครับผม เพราะว่ามันเรียงตามแบบ adjective แล้วตามด้วย noun นะครับผม Chinese High School นะครับ Chinese จะเป็น adjective นะครับผม แล้วจะขยายด้วยคำว่า high school และ noun จะเป็น seniors ที่แปลว่ารุ่นพี่มปลายนะครับผม ซึ่งแปลได้ว่า นักเรียนมปลายชาวจีนนะครับ
ข้อที่ สาม นะครับ The comprehensive exam จุดๆ everything the student have ever learned in order to match them to college and chart the rest of their life คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ หนึ่ง นะครับ evaluates เนื่องจาก the comprehensive exam นะครับ เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ และ verb ที่ตามมาก็ต้องเติม s หรือว่า es นะครับ ซึ่งสามารถจะแปลได้ว่า the comprehensive exam แปลว่าการสอบที่ควบคุมจะสามารถประเมินค่าทุกสิ่งของนักเรียนที่เคยเรียนผ่านมาแล้ว เพื่อที่จะจับคู่พวกเขากับมหาลัย และกำหนดเส้นทางของชีวิตครับ ข้อที่ สี่ นะครับ Is seen in Chinese society จุดๆ an all important step to attending a prestigious university and landing a high paying job afterwards. คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือข้อ สาม as ซึ่ง as เป็นคำบุพบทแปลว่าที่เป็นครับ เมื่อเอาไปเติมในช่องว่าง จะเหมาะสมกว่าคำอื่นในสี่ข้อครับ ซึ่งจะแปลได้ว่า ในสังคมจีนนะครับ จุดๆการสอบนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ ที่มีชื่อเสียงและได้งานที่มีรายได้สูงครับ ข้อที่ ห้า นะครับ In some case it can even be a stepping stone to จุดๆ one social status ครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สอง elevating ครับ ซึ่ง elevating หมายความว่ายกระดับ เมื่อนำไปเติมในช่องว่าง จะเหมาะสมกว่าทั้งสี่คำครับ ซึ่งจะแปลได้ว่าในบางกรณีการสอบนี้อาจก้าวอาจเป็นก้าวสำคัญสู่ การยกระดับสถานะทางสังคมครับ